He's so cute and fluffy.
He is your responsibility. Got it?
We promise.
Yeah.
ผมไม่เคยดู Lilo and Stitch ที่เป็นเวอร์ชันการ์ตูนแบบเต็มเรื่องมาก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงเนาะถามว่ารู้จักตัวการ์ตูนนี้ไหมรู้จักนะครับ รู้จัก Stitch รู้จัก Lilo นะครับ เพราะว่าเห็นผ่านๆเยอะเหมือนกัน แต่ไม่เคยดูฉบับเต็มเลยครับว่ามันเป็นเรื่องราวยังไง Stitch เนี่ยมาจากไหนไม่รู้ครับไม่ไม่เคยดู เพราะฉะนั้นรีวิวฉบับนี้นะครับจะเป็นการรีวิวฉบับคนที่ไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อน แล้วก็เป็นรีวิวที่แบบพูดถึง Live Action โดยเฉพาะนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mister Steve กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังรีวิวกันได้เลยครับ รีวิวฉบับนี้เนี่ยผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าทุกครั้งที่ผมรีวิวประมาณนี้เนาะก็จะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วน หรือว่าหยิบยกประเด็นต่างๆที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนมาก่อนนะครับ แล้วเขาก็มาทำเป็น Live Action เนาะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจากดิสนีย์นะครับที่เอามาทำเวอร์ชันคนแสดงที่ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ ก็วิจารณ์ไปต่างๆ นานาในการ cast ตัวละครนู่นนี่นั่นเนาะพอมาถึงคราของ Lilo and Stitch เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มรีวิวกันดีกว่า มีสปอยนะครับ ใครที่ไม่เคยดูเหมือนผมเนี่ย ไปดูก่อนก็ได้นะ Stitch นะครับเป็นเหมือนเป็นสัตว์นอกโลกอ่าเป็นสัตว์ที่ได้เหมือนเหมือนเขาทดลองขึ้นมาแล้วกลายเป็นตัว Stitch ซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาคือตัวเขาเขาเรียกเขามีชื่อหรือว่าโค้ดของเขาว่า หกสองหก หกสองหกเนี่ยเป็นสัตว์ทดลองที่อยู่นอกโลกนะครับ ซึ่งเขาก็เห็นว่าประธานสภาเนี่ยเห็นว่าเอ้ยสัตว์ตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นภัยอันตรายนะ ต้องเนรเทศออกไปนะครับ ก็เลยถูกเนรเทศมาบนโลกอ่าพุ่งมาลงบนโลกนะครับ พอมาลงบนโลกเนี่ยก็มาเจอกับลีโลเนาะลีโลก็คือเป็นหญิงสาวที่เป็นเด็กสาวอ่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ค่อยจะมีเพื่อนนะครับ ไม่ค่อยมีใครคบ แล้วก็พี่สาวก็ต้องรับภาระหน้าที่อย่างหนักเลย หลังจากที่พ่อกับแม่ได้จากพวกเขาไปเนาะกลายเป็นว่าพี่สาวเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ ตัวลีโลเองก็ไม่ค่อยจะมีเพื่อนสนิทที่แบบรักแล้วก็อยากจะอยู่ด้วยอยากจะคุยด้วยอะไรขนาดนั้น ก็เลยทำให้ ลิโลเนี่ยกลายเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวนิดนึงอ่าไม่ไม่เชิงว่าก้าวร้าวแต่ว่าแบบพอโดน เขาเรียกว่าโดนเพื่อนพูดให้บ่อยๆอย่างเงี้ยก็เลยอโมโหก็มีบ้างก็เป็นปกติของเด็กนะครับ พอการมาถึงของ Stitch เนี่ย ก็เลยทำให้ลิโลรู้สึกว่าโลกนี้มันน่าอยู่ขึ้นอ่าก็เลยให้ Stitch เนี่ยมาอยู่ด้วยโดยเปลี่ยนชื่อจากหกสองหกมาเป็น Stitch อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้ดีนะครับอยู่ได้ <laughs> ดีไหมไม่รู้นะครับแต่ว่าไอ้เต้า Stitch เนี่ยคือแสบมากดื้อมากนะครับก่อนที่จะเป็นก่อนที่จะมาเป็นเด็กดีเนี่ยก็คือโอ้โห แสบสุดๆนะครับเอาจริงๆผมชอบดีไซน์ของไอ้เจ้า Stitch นะผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่ามันมีตัวตนจริงๆอ่ะมันมันดู real มันดูน่าเชื่อมัน ผมรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยดิสนีย์จัดเต็มมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ซี จี ไอ นะครับโดยเฉพาะตัวตัว Stitch เนี่ยเขาดู เขาดูตั้งใจกับมันมากๆเพราะว่ามันคือตัวชูโรงอะครับแล้วก็มันเป็นตัวเอกของเรื่องผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันดูแม้แต่จะเป็นการกระพริบตาขนของมันเวลาที่มันปลิวกับลม แววตาที่มันแบบ เปล่งประกายอย่างเงี้ยคือคือมันดูแล้วเราเชื่อว่าเฮ้ยมันคือสัตว์มีชีวิตจริงๆแล้วมันกำลังวิ่งอยู่จริงๆ คือมันดูไม่เหมือน ซี จี อ่ะมันดูเหมือนสัตว์จริงๆที่แบบเอ้ยเราอยากจับมันมาอุ้มเราอยากเล่นกับมันบ้างอะครับ อันนี้ต้องต้องต้องยอมรับเลยว่าทำมาได้ดีมากๆและไม่ใช่แค่อ่า appearance ของมันหรือว่ารูปร่างภายนอกของมันนะแต่ว่า personality ของมันหรือว่าลักษณะนิสัยใจคอของมันที่ทำออกมาก็ทำออกมาได้หมั่นเคี้ยวน่ารักน่าชังมากๆนะครับมันเหมือนสัตว์จริงๆอ่ะอืมอยากมี Stitch เป็นของตัวเองซะงั้นนะครับหลังจากดูจบเนี้ยเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะชอบแล้วก็รักไอ้เจ้าตัว Stitch นี่แน่ๆนะครับโดยส่วนตัวถ้าถามว่าตรงกับต้นฉบับไหมอย่างที่บอกว่าไม่เคยดูมาก่อนนะครับ ก็ขอบอกว่าชอบเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชั่นคนแสดงนี่แหละ พอรู้สึกว่าทุกอย่างมันดู real เราได้เห็นสัตว์ประหลาดจากนอกโลกที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นหมาแต่มันไม่ใช่นะครับแล้วก็เห็นความน่ารักเห็นความ เห็นคำว่าโอฮาน่าหรือว่าครอบครัวที่ หนังพยายามจะสื่อออกมานะครับก็เป็นหนังน่ารักน่ารักที่ผู้เด็ก <laughs> ผู้เด็กที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูได้นะครับ ก็โอเคพูดถึงในส่วนของนักแสดงซะหน่อยนะครับนักแสดงที่มารับบทเป็นลีโลเนี่ยคือเด็กคนนี้เล่นเก่งมากนะผมนะ่ะตามข่าวมาใน TikTok หรือว่าในหลายๆที่อยู่นะครับก็คือ เด็กคนนี้เนี่ยเพิ่งแสดงหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับแต่ว่า มันออกมาได้ดีมากๆนะครับเราเชื่อจริงๆว่าเขาเนี่ยคือลีโลนะและเขาเนี่ยรักสติชเขาคือแคร์สติชมากๆทำให้เราเชื่ออะไรหลายๆอย่างว่าเออเด็กคนนี้ก็คือลิโลจริงๆนั่นเองนะครับเขาเล่นออกมาได้ดีมากคนที่เล่นเป็นพี่สาวก็ คือเอาเป็นว่านักแสดงทุกคนเล่นได้ดีนะครับเล่นได้ดีเนาะโอเคมากๆนะครับส่วนปมปัญหาในเรื่องก็คงจะเป็นในส่วนของมนุษย์ต่างดาวสองตัวสองตนสองคน <laughs> เรียกว่าอะไรดีที่ตามมาเพื่อที่จะมากำจัดไอ้เจ้าหกสองหกนั่นแหละแล้วก็จะพากลับ กับดาวเพื่อที่จะจัดการไอ้เจ้าหกสองหกนะครับแต่ก็เจอความซนแล้วก็การร่วมมือกันระหว่างสติชกับลิโลเนี่ยก็เลย จัดการไอ้หนุ่มวิทยาศาสตร์คนนั้นนะครับไปได้เนาะแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็ทำให้ลิโลเนี่ยต้องอยู่บนโลกตลอดชีวิตนะเป็นการเนรเทศให้อยู่บนโลกนะครับ ก็ทำมาได้ดีนะครับ part ดราม่าต่างๆของเรื่องเนี่ย ผมว่า ผมชอบประเด็นที่ใส่นักสังคมสงเคราะห์เข้ามานะประเด็นที่ใส่เข้ามาว่าเนี่ยถ้าคนดูแลเด็กไม่ได้เนี่ยเราจะเอาเด็กไปนะโน่นนี่นั่นนะครับผมรู้สึกว่าเขายีบเขาขยี้ประเด็นนี้ได้ดีนะครับแล้วก็ตอนท้ายๆที่เหมือนสติชจะไม่รอดแต่ก็รอดกลับมาได้แล้วก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ชอบประเด็นที่พูดถึงการเป็นพี่สาวที่ต้องแบกรับหน้าที่ต่างๆจากหลังจากที่พ่อแม่เนี่ยเสียไป กลายเป็นว่าแม้แต่จะไปเรียนหนังสือเนี่ยก็ไม่กล้าไปเพราะว่าเนี่ยมีน้องที่ต้องดูแลอย่างเงี้ยครับ ก็เลยนั่นแหละตอนสุดท้ายก็ ลีโลเนี่ยก็ไปอยู่กับคุณป้าข้างบ้านนะครับ แล้วก็อยู่กับเดวิดนะครับแฟนหนุ่มของ นานี่นั่นเองเนาะส่วนนานี่ก็ไปเรียน เรียนอะไรนะเรียนมหาลัยนะครับ ก็ จบได้ดีแล้วก็น่ารักมากๆนะครับ ก็ขอให้คะแนน ก็อยากให้จริงๆอยากให้คะแนนเพราะรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆขอให้แสดงขอให้คะแนนอ่า Lilo and Stitch ฉบับคนที่ไม่เคยดูการ์ตูนมาก่อนย้ำอีกครั้งนะครับผมให้ไว้ที่ อ่าเก้าเต็มสิบอืมอีกหนึ่งคะแนนเนี่ยเอาเป็น อ่า ยังไงดีล่ะ ด้วยความที่เราเห็นเห็นผ่านๆว่าไอ้ตัว Stitch เนี่ยมัน มันเป็นยังไงนะครับเราเห็นตุ๊กตาของ Stitch นะครับก็เลยคิดว่าเออถ้าไอ้เจ้า Stitch เนี่ยมันอวบๆขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยมันจะดูแบบ อืมจำมั่มจำมั่มกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ก็โดยรวมก็นั่นแหละดีมากๆแล้วนะครับแค่นี้ก็คือแบบดีสุดๆนะครับรู้รู้สึกว่ามันคือสัตว์ที่มีชีวิตจริงๆวิ่งให้เราเห็นโอ้ยลิ้นเหมือนกันวิ่งให้เราเห็นอยู่บนจอนะครับ ก็นั่นแหละผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยก็ต้องตกหลุมรักไอ้เจ้า Stitch นี่แน่นอนนะครับแล้วก็นางเอกของเรานะครับลิโลอนาคตไปได้ไกลแน่ๆนะครับเพราะว่าเล่นดีมากๆเนาะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Lilo and Stitch ฉายแล้ววันนี้ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม Mister Steve กันไปด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับว่า Mister Steve เนี่ยจะมาเล่าเรื่องไหนให้ฟังครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ